พระสมเด็จแพสองพันปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดครับของหลวงพ่อแพวัดพิกุลทองครับเป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะครับ มาแบบสวยๆนะครับนี่จะมีขีดนะครับอยู่ทางด้านซ้ายขององค์พระนะครับ ทางด้านขวา ขององค์พระก็จะอยู่ทางด้านล่างนี่ครับที่ผมชี้เอาไว้นะครับ ส่วนด้านล่างก็จะมีขีดบริเวณตรงกลางนะครับเช่นเดียวกับด้านบนนะครับก็จะมีขีด เป็นเส้นๆใหญ่ๆแบบนี้เหมือนกันนะครับนี่ทั้งสี่จุดจะอยู่ตรงบริเวณที่ผมชี้เอาไว้ครับส่วนลักษณะด้านหลังขององค์พระนะครับ พลิกตะแคงดูนะครับนี่ใบหน้าของหลวงพ่อนะครับจะสูงลอยนูนมีมิตินะครับนี่ ลองยันพวกนี้ต้องติดคมนะครับเลขสองครับจะคมชัดลึกกับคำว่าแพรแล้วก็คำว่าพันนะครับ มาดูขอบนะครับที่ผมชี้เอาไว้นี่ขอบทางด้านซ้ายครับจะมีขีดเป็นเส้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับและก็ขอบทางด้านล่างนะครับนี่ตรงกลางจอตรงนี้ครับจะมีขีดเป็นเส้น และก็ขอบทางด้านขวานะครับนี่ครับขีดนี้ค่อนข้างจะเห็นชัดหน่อยครับนี่แล้วก็เส้นสุดท้ายครับด้านบนนะครับนี่ มีมิติแบบนี้เลยครับนี่ด้านหลังนะครับสังเกตนะครับที่ผมบอกเอาไว้นี่สังเกตใบหน้าหลวงพ่อครับสูงลอยนูนนะครับนี่แบบนี้ลงกล้องแล้วเห็นชัดดีจริงๆครับนี่ดูร่องยันครับคมมีมิติครับเลขสองครับลึกนะครับ กว่าฟอนต์หนังสือคำว่าแพรและก็คำว่าพันนะครับนี่ใครมีแบบนี้นะครับผมต้องสิงห์บุรีก็ยินดีรับเช่านะครับ